ลำดับที่11ผู้มากด้วยปราโมทย์ พระพุทธภาษิต ปาโมชะบาหุโลภิกขุปสันโนบุทธสาสเน อธิคัจเชปดังสั้นตังสร้างค่ารูปะสมังสุขัง แปลความว่า ภิกษุผู้มากด้วยปราโมทย์เลื่อมใสแล้วในคำสอนของพระพุทธเจ้า พึงบรรลุสันตบทเป็นที่เข้าไปสงบระงับเป็น สังขารเป็นสุข อธิบายความ คำว่ามากไปด้วยปราโมทย์นั้นหมายถึงปราโมทย์ในธรรม มีความเอิบอิ่มในธรรม มีน้ำคือธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิต ความปราโมทย์ในธรรมไม่เหมือนความยินดีในกามหรือความเอิบอิ่มใจเพราะกาม ความพอใจในกามเป็นเหตุให้ติดอยู่ในวัฏฏะ ส่วนความปราโมทย์ในธรรมเป็นเหตุให้พ้นไปจากกามจากภพ ข้อว่าเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นคือเลื่อมใสพอใจในคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งปวง กล่าวโดยเฉพาะคือ บหุลานุสาสนีคืออนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้า สมดังคาถาว่า นหิสีลวตังเหตุ อุปัชชันติตถาคตา อัฏฐ อัฏฐคราตีนิปดาสัมมุตเทนะ ปกาสิตา แปลว่า พระตถาคตทั้งหลายเกิดขึ้น เพื่อประกาศศีลเท่านั้นหาไม่ได้แต่ทรง อุบัติขึ้นเพื่อประกาศ8อักษร3บท3บทก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ทั้ง3บทนี้นับโดยอักษรมี8อักษร ภิกษุผู้มากไปด้วยปราโมทย์ในธรรมเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้าเช่นนี้ ย่อมบรรลุสันตบทคือพระนิพพาน อันเข้าไประงับสังขารเป็นสุข เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเวฬุวัน ทรงปรารภ พระวักกลิเถระมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระวักกลิ พระวักกลิเกิดขึ้นในสกุลพราหมณ์ในเมืองสาวัตถี วันหนึ่งเห็นพระศาสดาเข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี ติดใจในสรีระสมบัติแห่งพระพุทธเจ้า ไม่อิ่มไม่เบื่อด้วยการมองพระรูปแห่งพระพุทธองค์ คิดว่าการบวชทำให้ได้เห็น พระศาสดาเป็นเนืองนิด จึงออกบวชในสำนักของพระองค์ เมื่อบวชแล้วก็ไม่เป็นอันสาธยายพระธรรม หรือมนสิการพระกรรมฐานเพราะมัวเที่ยวติดตามดูพระพุทธองค์อยู่ พระผู้มีพระภาคทรงเห็นว่า ญาณของพระวักกลิยังไม่แก่กล้าพอที่จะรับพระธรรมเทศนาได้ จึงทรงเฉยเสียไม่ได้ตรัสอะไร ต่อเมื่อทรงทราบว่าบัดนี้ญาณของพระวักกลิแก่กล้าแล้วจึงตรัสเตือนว่า วักกลิ ประโยชน์อะไรด้วยการเที่ยวตามดูร่างกายอันเปื่อยเน่านี้ วักกลิผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม มีคำอธิบายว่า พระพุทธเจ้านั้นโดยพระธรรมกายแล้วมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระธรรม ตามทัศนะแห่งพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน พระพุทธเจ้ามีพระกายสาม คือ 1ธรรมกายคือพระกายอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า เป็นสภาวะอันหนึ่งซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อหรือความจริง The Buddha's body of pure existence 2. นิรมานกายคือกายที่คนทั้งหลายมองเห็นได้ เที่ยวเทศนาสั่งสอนคนอยู่ ต้องเสวยต้องพักผ่อนต้องเจ็บต้องนิพพาน ทรงเนรมิตพระกายลงมาเพื่อสั่งสอนมนุษย์โดยเฉพาะ 3. สัมโภคกายได้แก่พระกายที่สุขใสรุ่งเรืองอยู่เสมอ The body of bliss สถิตอยู่ประจำณแดนสุขาวดีผู้เขียน แม้พระศาสดาตรัสเตือนอยู่เช่นนี้ พระวัคคลิก็มิอาจละการดูพระตถาคตเจ้าได้ ท่านเที่ยวติดตามดูไปทุกหนทุกแห่ง พระศาสดาทรงดำริว่าภิกษุนี้ไม่สังเวชเลย เมื่อวันเข้าพรรษาใกล้เข้ามาจึงเสด็จไปเมืองราชคฤห์ พระวัคคลิก็ยังตามดูพระองค์อยู่ พอถึงวันเข้าพรรษา พระศาสดาทรงขับไล่พระวัคคลิว่า วัคคลิเธอจงหลีกไปเสียเถิด พระวัคคลิเสียใจว่า พระศาสดาไม่ได้เอื้อเฟื้อตนจึงต้องการฆ่าตัวตาย ขึ้นไปยังภูเขาคิชกูฏตั้งใจจะกระโดดภูเขา พระพุทธองค์ทรงเห็นดังนั้นด้วยจักษุทิพย์ ทรงดำริว่า ถ้าเราไม่ช่วย วัคคลิจะกระโดดภูเขาทำลายชีวิตตนเอง และทำลายอุปนิสัยแห่งมรรคผลเสีย พระศาสดาจึงทรงเปล่งพระรัศมีไปเหมือนประทับอยู่ตรงหน้าของพระวัคคลินั้น ขณะนั้นเองความโศกอันยิ่งใหญ่ของพระวัคคลิก็สลายไป ปีติปราโมทย์เกิดขึ้นแทน พระศาสดาตรัสกับ พระวัคคลินั้นว่า ภิกษุมากด้วยปราโมทย์เลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้า พึงบรรลุสันตบทอันเข้าไประงับสังขารเป็นสุขดังนี้แล้วทรงเหยียดพระหัตถ์ออกเรียกพระวัคคลิว่า มาเถิดวัคคลิเธออย่ากลัวเลย จงแลดูพระสุคต เราจักยกเธอขึ้นเหมือนคนช่วยกันพยุงช้างที่จมลงในเปลือกตม มาเถิดวัคคลิมาดูตถาคต เราจักยกเธอขึ้น เหมือนช่วยดวงจันทร์ที่ราหูจับ พระวัคคลิเกิดปิติปราโมทย์อย่างใหญ่หลวงว่า เราได้เห็นพระตถาคตแล้ว มิหนำซ้ำพระองค์ยังตรัสเรียกเราเสียอีกว่า มาเถิดวัคคลิ เราจะไปเฝ้าพระองค์ทางไหนหนอ เมื่อมองไม่เห็นทางไปจึงเหาะไปในทางอากาศ พอเท้าข้างหนึ่งถึงพื้นนั่นเอง ท่านระลึกถึงพระดำรัสแห่งพระศาสดา ข่มปิติได้แล้วบรรลุพระอรหัตผลณที่นั้นเอง ต่อมาพระศาสดาทรงตั้งท่านไว้ ในตำแหน่งเอตทัคคะ ทางเป็นศรัทธาวิมุตติคือหลุดพ้นเพราะศรัทธา